เหรียญและธนบัตร ช่วงนี้ราคากำลังลง แต่มีอยู่สองเหรียญสองพศเท่านั้น ที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มของนักสะสมราคาขึ้นทุกวัน และเป็นที่ต้องการของนักสะสม ตามครูโด่งไปดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบ สองเหรียญนี้นะครับซึ่งเหรียญสิบทั้งสองเหรียญแล้วก็สองพศนี้ถือว่าเป็นกระแสแรงแล้วก็มีราคาเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับ สำหรับเหรียญสิบสองสีนี้ ต้องยอมรับว่าเหรียญทุกเหรียญเนี่ยเริ่มมีราคาลงแต่ว่าเหรียญสิบบาทสองพศนี้ ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมกับมีราคาขายที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้กับครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งนะครับทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ครับผมสำหรับเหรียญสิบบาท ทั้งสองเหรียญนะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญแรกสำหรับเหรียญแรกเนี่ยครับจะเป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้เพื่อนๆก็ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นเหรียญสิบบาทนะครับตัวติดลำดับสามนะครับถ้าเกิดเป็นลำดับหนึ่งก็สองพันห้าร้อยสามสิบสามลำดับสองก็สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดแล้วก็สิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้ถือว่าเป็นลำดับสามนะครับ สำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานลักษณะนี้นะครับจากเมื่อก่อนก็สามสิบบาท ห้าสิบบาทขึ้นมาเป็นแปดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เกินหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับถ้าสภาพสวยๆหน่อยก็ถึงสองร้อยบาทเลยสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นี่คือราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับของเหรียญนี้ครูโด่งก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆสำหรับเหรียญที่ถือว่า สวยประมาณนี้นะครับเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับมีการประกาศขายถึง แปดร้อย บาทเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในเมาส์แบบที่ครูโด่งทำนี่เลย แต่ครูโด่งได้มาไม่ถึงนะครับ เห็นมีประกาศขายถึง แปดร้อย บาทสำหรับเหรียญที่น้องๆ ยู เอ็น ซี นะครับ น้องๆ ยู เอ็น ซี เลย นี่ครับ แล้วก็ราคามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ สองเหรียญนี้นี่คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ความสวยก็ใกล้เคียงกันเลยครับ แล้วก็ความช้ำก็ใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ใกล้เคียงกันสิ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะ ปี สามหนึ่ง เนี่ยเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เหรียญนี้ไม่ใช่ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถือว่าผ่านการใช้งานน้อย ของเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่าที่ครูโด่งเห็นก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับ แต่เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย เท่าที่เห็นนะครับ เวลามีประกาศขาย ยู เอ็น ซี กันนี่ ราคาสูงกว่าปี สามหนึ่ง อีก สำหรับเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่นะครับ ที่มีการประกาศขายกันก็คือ แปดร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่กระแสกำลังมาแรง แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วยังไม่เดือดร้อนจริงๆ ไม่จำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยคืออย่าเพิ่งขายนะครับ เพราะว่าขายตอนนี้ถึงแม้ราคาจะขึ้น แต่ก็ยังขึ้นไม่สุด ครูโด่งก็ยังมองว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้จะขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าผลิตไม่ถึง หนึ่งล้านเหรียญ นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้ถือว่าเป็นตัวติดผลิตน้อยลำดับสี่นะครับ เหรียญนี้ตอนนี้เหรียญนี้ราคากำลังขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ราคากำลังขึ้นมาจาก สิบห้า บาท สามสิบ บาท ตอนนี้ขึ้นมาถึง ห้าสิบ บาทแล้วนะครับ แล้วมีแนวโน้มจะขึ้นอีก นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นี่หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์บ้าง ครูโด่งมองว่าถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆที่จะต้องนำไปขายนะครับ ครูโด่งมองว่าเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้จะขายก็ขายได้ไม่เท่าไหร่เอง สองร้อย ร้อย สองร้อย แต่ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมดแล้วเนี่ย ทางกรมธนารักษ์จะเรียกเก็บเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าหมดจากระบบหมุนเวียนหมุนเวียน เพราะฉะนั้นราคาเหรียญจะขึ้นอีก เหรียญที่มีแนวโน้มราคาขึ้นครูโด่งก็นำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นเหรียญที่มีอนาคตดีนะครับ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วย ครับผมวันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็กดกระดิ่งติดตามครูโด่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ